โอ้ทุกคน มาแล้วเนาะนี่นี่มาอยู่ใช่ล่ะ ฮะ ฮะโอ้ โอ้ทุกคนทุกคนโอ้คักแล้วคักแล้วคักแล้วนี่ห้ามนักแน่เลย นี่ทุกคน นายพรานเฮายิงแต่คืนนี่เนาะ นี่โอ้ เออเออ นี่โอ้ ทุกคน นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่ มาแล้วโอ้ ใหญ่เติมเนาะ โตที่สองนี่เด้อพี่น้องเด้อ
ใกล้ใกล้ลูกป่ะ ใกล้น่าจะโถม
โตที่สอง
ไม่ได้ต้มต้องละเฮ้ย เออแต่เวียลูกริ้วจอดอ่ะ โอ้
ใหญ่พอสมควรเนาะ
อาแก่น
นี่นายพรานนี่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  นายพรานนี่โอ้ เออ เพิ่นได้เพิ่นทับคืนนี่เนาะทุกคนเออให้เบิ่งนี่ จะน้อยจังสิไปนำต่ออีกตอนโตนายพรานยิงเองนี่ จักสิได้หรือบ่ได้แล้วเนาะ ได้บ่ได้ก็บ่ว่ากัน อ่าทุกคนตอนนี้กำลังเผาในตอนน้อยมาติดตามนางกอบอีก
ไม่เบิ้ลนะช่วยตัวไหน เอ้
ซ้ำเมียซ้ำตีก็เอ้ยกันได้
ก็น่ามีเด้อเนี่ย
กะโลลื่น
แต่ก่อนไปเด้ออย่าป้องก็ลูกล้อลูกข้าว
ดูเนี่ยน้องเงียบปานอากาศ
โอ้จะเบิ้ลเดี๋ยวจะเบิ้ลเนี่ย
เบิ้ลเหรอลังอันไหนไม่ได้ขันละเอียด จ้องอะไรล่ะ เบิ้ลทำเมียลูก
จ้องค่ะ
หันอยู่เนาะ แบบดูดโมจิเจ ตัวแรกมันดีโมจิเจ
อย่าดอมมันเลย
ข้าจะลูบูมีป้อง
เนาะไปปกแรกเราไปตัดจะเป็นแดงแล้วเนาะ ไอ้ก็กองไฟจะเป็นที่อ่ะ โอ้ย โอ้ยอย่าบนอะไรอะไรอดแล้วเปล่าอ่ะ
ห้ามเชดด้วยนี่เนาะ
Lẽ là bọt ở đâu mà cái nhà mới chuột nó coi tao bớt mày tạ đây mà
จับไปบอลมาบ้าไปจ้ะ เตะเตะฟ้าฟ้องไป
ง่ายง่ายตัวนี้คือแค่ละกาช่วยคอยกระตุกกะคอย
เออ
กดดก นี่ กาเปิดซิว
รวมจากคนดอกได้เนี่ย
ใช่ไงเจ้า มันบาจัดการเลย
ต้องรับดุนจากหรอ
อาแม่กาปลาปากมาแต่กลัวไม่แช่ง ยันบ่ ยันบ่ กาปลาปากเนาะเนี่ยลองกระกู
มาพ่อเอ้ยคุยดอก
เขาตริหันอันตัด ตริชื่อ
น่ะ
อันเลยตริยะพอ
เพื่อพายไป
เออ
ละน่ะแต่มั่นใจละผมว่า
เออนายอันนะ อันเสือพายปั่นเนี่ยมันก็ตริยะพอ
ผมมีนะ
กระดาษจอตะโว ไม่รู้จะเอาเชื่อมันมันจะได้เรา
นี่หมายถึงปกติเขาเลย
นายพรานเพิ่นขูดคักเลยเนาะ
เออ ครับครับ
เอออยู่กับบอนน้ำต้นตาดทำเนาะ โอ้ พี่น้อง นั่งกรอบคักๆจะหน่อยนี่ ก็เจียวคักๆให้นายพรานเพิ่น ช่อยจุจากบาท
นี่กินโฮมันนี่ โอ้
โอ้ทุกคน นายพรานเพิ่นกินอันนั้นโฮมา
กินก่อน
อืม
อ่ะ เออเริ่ม ละ
เอาลูกมาร่วมเขา โอ้ โอ้ วันนี้นั่งกรอบพี่น้องเอ้ย นั่งกรอบอีกแล้ว ตัวที่สอง นายพรานเพิ่นยังครัวเนาะทุกคน
เชื่อเลยเลย
โอ้เอ๊ะเอ๊ะคือว่าไอ้เชียด
เอาก็tengah tengah tengah
จะขึ้นไปเจ้าเลยอันไหน
เออ
กันบ่มีมาแม่นบ่ได้กิน นายพราน ไปเรียนเรียนอาจารย์
อ่า น่าใช่ไหมเอ้ย จะอังการานตะกันนาย นางกอบนุลุงเนาะ อืม
เรียนอาจารย์
ชีวิตบ้านนอกให้เปลี่ยนนะจ้อแค่เชื่อจากธรรมชาติ
ตัวจอตัวจ้า
ตะวันนะจ้อตะวันจ้า อืม
เด็กๆมันก็จะยากหลอกๆเน่านายเปลี่ยน
เออ เออ อืม
แล้วก็ตะชื่อดื้อเตอ อันนั้น ระบาวจากคนดับ ตาอ่อนโตตองอยู่ไอ้ยาให้เราเงียบ
ตีบออกมันจะออกเขามีบอลล็อกให้หมด
แล้วเพราะว่าเอา
ล็อกไว้
นี่ออกนี่ออกนี่จนสอบพี่น้อง ตาเอาเราเมียจะตรังตาเลย ตาเอ้ยกับไปช่วยไม่ตาของเรา ไปช่วย
แล้วจะแจกก้อยแล้วทีออก
เจียเดิน
มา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 
แล้วสั่นเปลี่ยน
เรียนนอนเรียน
เรียนก็บ่เงี้ยเหรอเรียน จ้าก็
คือเสียเปลี่ยนเนาะเนี่ย คอยเปลี่ยนเนี่ย
จ้าเลยจ้าเจอเรียน
น้ำยูซี่อยากตามนี่
เอาได้เสียจูน้ำมูลเออหนึ่งเอา
เอานางกอบ
ตามเจ้าก็ได้คน
พี่น้อง
เออมามุดเลยเลยนะไอ้เหี้ย
มากับเพื่อนใกล้เบิ้ลเบิ้ลมาจ้า
อืม
อาจารย์เบ้เบ้
โอ้
อันปะกูก็เฮ้ย
ไปเลยไปเลย
เป็นบะมาเลย ขอให้เพื่อนนี่เถอะ
โนเพื่อนเพื่อนจะยากอันเพื่อนเพื่อน
ไหนก็ พวกเกตะเอานี่ไว้หน่อย
มามา
แม่นางกรอบเดี๋ยวตะ
ไม่จะ
ไม่ก็เอิดปื้อก้อยฮะ
ออนออนเน่าแล้วว่าออนเก้าเบ้าว่าออน
ไม่แล้ว
ว่าก็พันตรีมาเลย
ไม่เท่าบ้านไม่แน่เราเมื่อไร
มันเก้าว่าอ่อนนี่กูว่า
เดิน
มันคือเนาะ
เรา
กันยากคืนอนเลยจ้า
มุดโคก
มุดบ่ผม มุดอันดับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน ลาดก็เอ็ด อิสระก็เอ็ดนะสลักเกิ้งนะนั่นนะเมสลักเกิ้ง ทุกคน
มาทุกคน มากินน้ำกันนี่นางกอปอบนี่โอ้ยคัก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  อืม โอ้โห
แจกเป๊ะ
ชีวิตบ้านนอกเฮาเนาะ มาสาวหน่อยมั้ยมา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 ซอยจุน้องกันมามา ได้ได้แกกล้วยโปรให้มันนี่นี่นะ
จ้าจ้าจ้า
อืมจ้าจ้าเอา
จ้าจ้า
จ้า อืม
นายนายเน่เลยฉันโรปืน
อืม จัดรูสันเปลือกโอ้ยได้มา อืม
เตะอันปัด
อืม อืมเอาเอาลุงเอาอืมอืมนางกราบอืม อืม อืม
อ่า นางกรอบนางกรอบ
อืม อืม
กรอบเชื่อง
อืม
วันที่นี่ขั้นตะไคร้ลี่ก็ไปอันใต้ปรุงก็ก้นโป๊ดเถอะ แล้วเธอ เออว่าที่ไหนเติม อลีที่นู่น
ตับหวานๆมาพี่น้อง
มากินซอยจุกันมาหวานๆป้าคำตะสวัสดเลย
ประมาณหกโมงป่า
เออ
ตอนตอนเล่น
โอ้
เออน่า
ตัวบนเจ้าป่ะ ตัวเล็กบางตอน
ปั้นนะเหมือนจะนาย
เป็นอันปั่นกับเก้น
ครั้ง
เชิดผ่าชื่อ